สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟาน ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด กับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมไปถึงเพื่อนๆที่โดเนทสนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ทรูมันนี่ หรือว่าช่องทางธนาคาร แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับเทพศาสตร์สองและก็ สิบจักรพรรดิโบราณที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาเนาะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่พระเอกของเราจั่วฟานมาถึงยังทะเลมืดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาที่ได้เข้ามาเดซีทะเลแห่งความตายนี้นั้น ก็ได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชายชราที่ ได้บอกกล่าวเกี่ยวกับ การมีอยู่ของวัดเต๋าในตำนานนะครับ รวมไปถึงท้องทะเลมืดนี้ซึ่งแน่นอนครับเป้าหมายของจั่วฟานนั้นมีอยู่ ที่เดียวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จั่วฟานของเราไม่มีทางที่จะ กลับชาติไปเกิดหรือคิดอะไรเช่นนั้น ชายชรานั้นเขาแค่เข้าใจผิด คิดว่าจั่วฟานตายและจำความของตัวเองไม่ได้ หลังจากนั้นนะครับชายชราก็จากไป จั่วฟานของเราก็ได้ ตกอยู่ในเงื้อมมือของสัตว์วิญญาณระดับสิบสองใช่แล้วครับต่อหน้าพลังของสัตว์วิญญาณระดับสิบสองมันเทียบได้กับผู้ที่อยู่ในขั้นโลกาธมินเป็นผู้ที่แข็งแกร่งระดับเดียวทัดเทียมกับนักบุญหรือว่าเมธีกันเลยทีเดียวซึ่งจั่วฟานนั้นมีเปลวเพลิงเลยันสีดำนะครับจากการหลอมรวมพลังของห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์มันเพียงพอที่จะทำให้จั่วฟานนั้นข่มขู่หรือทำอะไรได้บ้างแต่ท้ายสุดแล้วมันก็ยังไม่รุนแรงมากพอที่จะทำให้จั่วฟานนั้นขับไล่และเอาชนะสัตว์วิญญาณระดับสิบสองเหล่านี้ ได้อย่างไม่ต้องสงสัย ในช่วงเวลานั้นนะครับขณะที่พวกเขานั้นจะได้ห้ำหันกันท้ายสุดแล้วดูเหมือนว่าจะ มีคนรู้นะครับว่าจั่วฟานของเราคือเด็กเส้นของไออาวการที่จั่วฟานเป็นสหายของ ผู้มีพระคุณเป็นสหายของวีรบุรุษวีรชนของพวกเขา จั่วฟานของเรานั้นก็ได้พึงพอใจเป็นอย่างมากเขาก็รู้ดีนะครับจั่วฟานนั้นเขารู้ดีอยู่แก่ใจว่าสิ่งที่ทำให้สัตว์วิญญาณเหล่านี้สยบหาได้ใช่เปลวเพลิงเลยันสีดำของเขาไหมแต่เป็นการเอ่ยชื่อของไฮเอาเต่าผนึกสวรรค์ต่างหาก ในเวลานี้นะครับอดไม่ได้ที่จั่วฟานนั้นจะรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากเขารู้ดีว่าจั่วฟานเอ่อเขารู้ดีว่าเต่าผนึกสวรรค์นั้นเป็นเจ้าแห่งท้องทะเล แต่ว่าการที่สัตว์วิญญาณที่ตายแล้วฟังคำสั่งของเขาเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆจั่วฟานของเราอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นในทันทีนะครับตอนนี้พวกเจ้าเป็นสัตว์วิญญาณที่ตายแล้วและเป็นส่วนหนึ่งของทะเลมืดนี้ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเจ้ายังต้องการ ทำตามหรือว่าให้ความช่วยเหลือคนที่รู้จักรวมไปถึงสหายของไฮอาวอีกงั้นล่ะ ในเวลานี้นะครับเขาก็พยักหน้าสัตว์วิญญาณระดับสิบสองก็พูดกลับไปทันทีว่าเรานั้นเป็นสัตว์วิญญาณที่อยู่ในทะเล และ หลอดไคอาวนั้น เขาคือราชาแห่งท้องทะเลและเป็นบรรพบุรุษของพวกเราไม่ว่าเราจะเป็นผีเป็นวิญญาณหรือมีชีวิต ใครก็ตามที่มีความข้องเกี่ยวและเรานั้นสามารถช่วยสหายของเขาได้เราจะทำมันโดยที่ไม่คำนึงถึงชีวิตและความตายข้าไม่รู้เหลือเกินว่าตอนนี้นั้น ท่านหลอดไข่อาวนั้นเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือจุดๆๆมาถึงจุดนี้นะครับพวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะพูดว่าไม่สบายมันนั้นอาจจะเป็นการลบหลู่ความยิ่งใหญ่ของเตาผนึกสวรรค์จะมีอะไรที่ทำให้เตาผนึกสวรรค์ผู้นี้นั้น เจ็บปวดหรือใครจะใครจะทำร้ายเขาได้กันเล่าเมื่อรู้ถึงความกังวลของพวกเขาจัวฟานก็ไอเบาๆนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่าไม่ต้องห่วงเฟิงเตียนอ่าวนั้นเขาสบายดีในขณะนี้เจ้าไม่ต้องกังวลหรอก ท้ายสุดแล้วตอนนี้นั้น ข้าแค่ อยากจะถามทางนิดหน่อย ใช่แล้วในอดีตนั้นสิ่งสำคัญก็คือ เขาเองก็ไม่ต่างอะไรจาก ข้าเองก็ไม่ต่างอะไรจากพวกเจ้าเขาเป็นวีรบุรุษเป็นผู้มีพระคุณ และเป็นราชาแห่งท้องทะเลสำหรับพวกเจ้าสำหรับข้านั้น เขาเคยช่วยชีวิตข้าในตอนที่ข้าเคยได้รับบาดเจ็บสาหัสเขานั้นยอมใช้ดวงตาของดวงตัวเองเพื่อรักษาข้า ไฮอาวนั้นก็เป็น ผู้ช่วยชีวิตเป็นผู้มีพระคุณของข้าจัวฟานด้วยเช่นกันโอ้เช่นนั้นเองในเวลานี้นะครับสัตว์วิญญาณระดับสิบสองก็ดีใจเป็นอย่างมากเขาก็พูดขึ้นในทันทีว่าเช่นนั้นแล้วความแค้นในอดีตที่ ท่านหลอดไห่อาวนั้นมีต่อมวลมนุษยชาติดูเหมือนว่ามันคงจะถูกปัดเป่าไปมากแล้วดีเลยดีเลยหากเขานั้นสามารถละทิ้งความแค้นและไม่ติดอยู่ในความรู้สึกนี้ได้ มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นอย่างมาก ยิ่งกว่านั้นการที่เขาเต็มใจที่จะช่วยชีวิตคุณด้วยดวงตาข้างเดียวที่ยังเหลืออยู่เห็นได้ชัดเลยว่าไฮอาวนั้นเขาให้ความสำคัญกับท่านมากขนาดไหน น่าเสียดายตอนนี้ท่านนั้นอยู่ในทะเลมืดจะต้องประสบพบเจอกับปัญหามากมายอย่างไม่ต้องสงสัย ข้าเลยคิดว่ามีอะไรที่พวกเราเหล่าสัตว์วิญญาณนั้นจะสามารถช่วยท่านได้หรือไม่ ในเวลานี้นะครับจัวฟานของเราก็พยักหน้าและพูดกลับไปทันทีว่า เออเรากำลังมองหาวัดเต๋าในตำนานของจักรพรรดิแห่งยมโลกเจ้านั้นสามารถนำทางได้หรือไม่ จัวฟานพูดในทันทีโดยไม่รู้ตัวนะครับสัตว์วิญญาณก็หันมองหน้ากันและกันจากนั้นพวกเขาก็แสดงท่าทีที่เขินอายเขาพูดขึ้นในทันทีว่าเออ ถ้าหากเจ้าต้องการที่จะไปวัดเต๋าในตำนานของจักรพรรดิแห่งยมโลกมีเพียงวิธีเดียวนั่นก็คือท่านต้องผ่านสามประตูและ ท่านต้องผ่านสามประตูและห้านายพลไปให้ได้เดิมทีนั้นเรามีหน้าที่ปิดกั้น ในที่แห่งนี้ด้วยเรานั้นคอยดูแลอาณาเขตรอบนอกแต่ท้ายสุดแล้ววันนี้นั้น ท่านคือสหายและเป็น คนสำคัญของ ท่านลอร์ดไคเอา มันคงไม่ดีแน่และเสียมารยาทเป็นอย่างยิ่งที่เราเหล่าสัตว์ทะเลนั้นจะขวางกั้นสหายซึ่งกันและกันเช่นนั้นแล้ว ข้าจะไม่มีทางที่จะสร้างปัญหาให้กับท่าน แต่มันก็ยังเป็นไปไม่ได้อยู่ดีที่กะที่ท่านนั้นจะไปยังวัดเต๋า ของจักรพรรดิแห่งยมโลกได้ในอึดใจเดียวเฮ้อไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากท่านนั้นต้องผ่านประตูอย่างเดียวเอ๋งั้นเหรอจั่วฟานคุ้นคิดนะครับตอนนี้เขาก็พยักหน้าและเข้าใจจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าเช่นนั้นแล้วพวกเจ้าสามารถนำข้าไปสู่ประตูที่หนึ่ง ได้หรือไม่ที่เหลือจากนั้นหากพาข้าไปถึงหน้าประตูแล้วข้าจะจัดการเอง โอ้นายท่านได้โปรดอภัยให้เราด้วยผู้คุมทั้งสามนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนพิเศษและแข็งแกร่ง ข้าเกรงว่าคราวนี้นั้น ท่านอาจจะโชคร้ายไม่มากก็น้อย ในเวลานี้นะครับจัวฟานของเราก็ยิ้มเล็กน้อยตอนนี้ข้าเป็นวิญญาณมันไม่ต่างอะไรจากคนที่ตายแล้วจะโชคร้ายมากมายได้อย่างไร ถ้าไม่ไปยังไงก็ถึงวาระอยู่ดีเมื่อได้ยินคำพูดของเขานะครับสัตว์วิญญาณแห่งท้องทะเลก็มองหน้ากันและกันในที่สุดก็พยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นสัญญาในทันทีว่า ก็ได้เอาล่ะนายท่านได้โปรดขึ้นมาบนหลังข้าข้าจะนำพาท่านไปเองขอบคุณพวกเจ้ามากนะด้วยรอยยิ้มนะครับจัวฟานไม่รอช้าพาชูชิงเฉิงขึ้นไปนั่งบนหลังของสัตว์วิญญาณระดับสิบสองและก็ได้ออกเดินทางไปยังประตูแรกเพื่อผ่านสามประตูและห้านายพลไปยังวัดเต่าในตำนานให้ได้ ร่างกายที่ใหญ่โตนั้น มีสองร่างของ จัวฟานกับชิงเฉิงนั่งอยู่ใช่แล้วครับบัดนี้นั้นมันลายล้อมด้วยสัตว์วิญญาณนับร้อยตัวที่เป็นผู้คุ้มกันสัตว์วิญญาณที่ต่ำกว่าระดับสิบตัวอื่นๆนั้นไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เลยแม้แต่น้อย พวกเขาเหล่านั้นนะครับไม่กล้าเฉียดนี่มันกองทัพของราชันชัดๆในฝั่งของจัวฟานนะครับก็ไปอย่างราบรื่นไม่มีผู้ใดสามารถเข้ามาขัดขวางหรือว่ามีสัตว์วิญญาณตัวใดเข้ามาเกาะแกะเล่นงานได้อย่างไม่ต้องสงสัยก็เข้ามาสิครับสัตว์วิญญาณระดับสิบสองเป็นพาหนะให้ไม่มีใครบ้าหรอกชูชิงเฉิงนะครับมองที่จัวฟานอีกครั้งบัดนี้นั้น นางนั้นคิดว่าตัวเองราวกับฝันอยู่ตอนนี้นางถูกรายล้อมไปด้วยสัตว์วิญญาณที่สุดแสนจะทรงพลัง นางนั้นรู้สึกตะลึงและชื่นชมจั่วฟาน ในบางครั้งนะครับ นางก็รู้สึกสับสนและจ้องมองไปที่จั่วฟานอย่างลึกซึ้งมันหมายความว่ายังไงกันแน่ จั่วฟานเป็นพ่อบ้านของตระกูลหลัวเป็นคนที่อยู่ในขั้นกระดูกเหล็ก แน่นอนถึงแม้ว่าสถานะ ในตระกูลของเขาจะไม่ต่ำแต่แต่เขาก็เป็นแค่แม่บ้าน เป็นแค่พ่อบ้านของตระกูลตระกูลหนึ่ง แล้วเขาจะรู้จักคนมากมายได้ยังไง ตอนนี้นั้นเขามาที่นี่กลับมีคนรู้จักถึงในทะเลมืด ราวกับว่าเขานั้นได้เป็นจักรพรรดิในทันที แท้ที่จริงแล้วเขาเป็นใครกันแน่ หรือว่าบางทีเขาจั่วฟานอาจจะเหมาะเป็นราชาของ เหล่าภูตผีอาจจะเป็นผู้ที่เหมาะสมกับราชาแห่งยมโลกมากกว่า หรือเป็นปีศาจกันแน่นะ ชั่วขณะหนึ่งนะครับ ชูชิงเฉิงก็ได้คิดสับสนมากมายอยู่ในหัว ในที่สุดความคิดเหล่านั้นก็หายไป และแล้ว บัดนี้นั้น กลุ่มอภิมหาสัตว์วิญญาณนะครับ ที่เป็นกองคาราวานให้กับจั่วฟาน ก็ได้ใกล้ถึงยังสถานที่ที่เป็นประตูแห่งแรกที่จั่วฟานของเรานั้นจะต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ ในเวลานี้นะครับ ตัดภาพมาที่อีกฝั่งหนึ่ง ร่างของชายชรานั้นก็ได้โผล่ขึ้นมา ต้องมองไปที่ทิศทางแผ่นหลังของจั่วฟานนะครับ และอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่า เอ๋ ดูเหมือนว่าจะเอาตัวรอดจากเหล่าสัตว์วิญญาณ สัตว์ทะเลไปได้สินะ <laughs> มาดูกันว่า ไอ้หนูเจ้านั้นจะสามารถผ่านประตูแรกไปได้หรือไม่ ตัดภาพมาที่จั่วฟานนะครับ ครึ่งชั่วยามผ่านไป บัดนี้จั่วฟานและชูชิงเฉิงนั้น ก็มาถึงยังสถานที่แห่งหนึ่งใช่แล้วครับ มันคือประตูขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่มหึมาที่บอกได้เลยว่าตั้งตระหง่านอยู่ ประตูนี้สูงหลายสิบฟุต แม้จะตั้งอยู่ในทะเลแต่มันนั้นก็ยังส่องแสง และพลังอันน่าสะพรึงกลัว และแล้วในที่สุดนะครับ เหล่ากองคาราวาน ร่างสัตว์วิญญาณที่ได้แบกจั่วฟานมาที่นี่ก็ได้หยุดลง หันศีรษะมาพูดขึ้นในทันทีครับ นายท่าน ตอนนี้เราพามาถึงเรียบร้อยแล้ว นี่คือประตูที่หนึ่ง ใช่แล้ว ประตูแห่งการหลอกลวง เฮ้ จั่วฟานของเรานั้นขมวดคิ้วนะครับ และก็ได้จ้องมองไปที่ประตูขนาดใหญ่นั้น ชูชิงเฉิงเองก็ได้กระโดดขึ้นมา กับจั่วฟานนะครับ และเห็นหน้าไปดูประตูที่มีขนาดใหญ่หลายสิบฟุตสงสัยพูดขึ้นในทันทีว่า เราต้องการที่จะเปิดประตูบานแรก นี่นี่คือภารกิจของเรา เราต้องเปิดมันใช่หรือไม่ สัตว์วิญญาณแห่งท้องทะเลนะครับ ก็พยักหน้าในทันที ใช่แล้ว นายท่าน สิ่งนี้นั้นมันคือประตูแห่งการหลอกลวง บอกได้เลยว่าพลังของมันไม่มีที่สิ้นสุดการเปิดมันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย หลังจากที่ประตูถูกเปิดออกท่านก็จะได้ประสบพบเจอกับนายพลผู้ที่เฝ้าอยู่ ด้านหลังของประตูนี้หากท้ายสุดท่านไม่สามารถเปิดประตูใบนี้ได้เกรงว่าแม้แต่ใบหน้าของยามผู้เฝ้าประตูท่านก็คงจะไม่มีโอกาสได้เห็นแต่ว่าข้าขอเตือนท่านอย่าง ท่านไว้อย่างในอดีตนานมาแล้วมีบางคนมาถึงที่นี่ได้แต่เขานั้น ไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนหรือเปิดมันได้เลยแม้แต่น้อยซึ่งสิ่งสำคัญพวกเขานั้นล้วนแล้วแต่อยู่ในขั้นนักบุญทั้งนั้นหืม ชิงเฉิงเมื่อเห็นเช่นนั้นนะครับนางอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจจ้องมองมาที่จัวฟานด้วยท่าทีที่เป็นกังวลจัวฟานก็พูดขึ้นในทันทีว่าไม่ต้องเป็นกังวลนักบุญเมธีเหล่านั้นไม่สามารถเปิดประตู นี้ได้ในขณะที่จัดการกับสัตว์วิญญาณทะเลได้งั้นเหรอดูเหมือนว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างท้ายสุดแล้ว เรานั้นจะต้องออกไปข้างนอกให้ได้ ข้านั้นจะ ทุ่มสุดกำลังด้วยรอยยิ้มนะครับจัวฟานทำท่าดูมั่นใจเป็นอย่างมากและได้เดินมายังประตูอันใหญ่มหึมานี้และผลักมันด้วยแรงอย่างจริงจัง ใช่แล้วครับไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อยมีเพียงแค่เสียงเงียบนะครับไม่ได้มีเสียงการขยับเขยื้อนหรือรอยเอียด รอยแตกรอยร้าวแม้แต่นิดเดียวจัวฟานรู้แล้วว่าในตอนนี้นะครับประตูนั้นหนาและทรงพลังมากขนาดใหญ่ท้ายสุดแล้วหากเขาไม่ทุ่มสุดกำลังเกรงว่าคงจะไม่สามารถสร้างรอยขีดข่วนหรือสามารถเปิดมันได้แม้แต่น้อย เมื่อคิดเช่นนั้นนะครับจัวฟานก็หลับตาลงช้าๆยื่นมือออกไปข้างหน้า เฉพาะแขนขวาของตัวเองตอนนี้นั้นก็ได้มีพลังสีแดงออกมาใช่แล้วครับแขนขวาสีแดงปลดปล่อยแสงเขานั้นคิดจะใช้พลังของกิเลนทะยานฟ้าหากต้องการที่จะผลักประตูให้เปิดออกความแข็งแกร่งของแขนกิเลนคงจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แม้ว่าเขาจะอยู่ในสภาวะของจิตวิญญาณแต่ท้ายสุดแล้วจิตวิญญาณก็ยังคงเชื่อมต่อกับร่างกายของเขามันไม่ได้ถูกตัดขาดเช่นนั้นเรามาหยิบยืมพลังของแขนที่แขนของข้าดีกว่ากิเลนทะยานฟ้าเอ๋ยข้าขอยืมพลังจัดการกับ ประตูนี้ด้วย ในเวลานี้นะครับในฝั่งของ อด้านนอกเนาะก็มีการสั่นสะเทือน จั่วฟานนั้นที่ได้ใช้แขนของกิเลนทะยานฟ้าเพื่อพยายามจะเปิดประตูดูเหมือนว่ามันจะเชื่อมต่อกับร่างของตัวเองที่อยู่ด้านนอกเพราะว่าที่อยู่ด้านนอกร่างของเขาก็สั่นไหวเหมือนเหมือนกัน ตอนนี้นั้นนะครับ จั่วฟานที่ได้ปิดตาลงอย่างนุ่มนวลแขนของเขานั้นก็ได้แผ่รัศมีสีแดงสดและแม้แต่พื้นที่โดยรอบก็สั่นสะเทือน ในฝั่งของผู้ที่อยู่ด้านนอกนะครับยานหวงตกใจเป็นอย่างมากเพราะจู่ๆมันก็มีบางอย่างเกิดขึ้นเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไปหลียู่อยู่และช่วงเอ๋อเมื่อเห็นเช่นนี้นะครับร่างกายของจั่วฟานที่กำลังสั่นไหว มันนั้นอาจจะมีอะไรขึ้นก็เป็นได้นางรู้สึกเป็นห่วงเป็นอย่างมากนะครับ ในฝั่งของปายลียู่อยู่นางมีหรือครับที่จะปล่อยให้จั่วฟานผู้เป็นที่รักประสบพบเจอกับภัยอันตรายด้วยด้วยตัวคนเดียวนางที่รู้สึกสงสัยและคิดว่ามันค่อนข้างแปลกเป็นอย่างมาก นางเป็นห่วงว่าจั่วฟานเขาจะประสบพบเจอกับอันตรายนั้นหรือไม่นางจึงเดินมากระซิบเบาๆที่ชวงเอ๋อนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่าข้าจะเข้าไปช่วยจั่วฟานฝากเจ้าดูร่างของข้ากับจั่วฟานด้วยล่ะคิดเล็กน้อยนะครับในที่สุด ในฝั่งของชวงเอ๋อก็พยักหน้า ส่วน ยานหวงนะครับตอนนี้ก็ ดูเหมือนว่านางจะไม่สนใจกับสิ่งที่ปายลียู่หยูกำลังทำ ในที่สุดนะครับปายลียู่หยูก็นั่งลงในทันทีจากนั้นก็ได้ถอดจิตถอดวิญญาณออกจากร่างและพุ่งเข้าไปในเสาแสงก่อนหน้านี้เสาแสงที่เป็น ปากทางเข้าสู่ทะเลมืดนั่นเองและในที่สุดนะครับนางก็หายไปในพริบตาร่างของนาง วิญญาณของนางได้ออกจากร่างและตามจั่วฟานไปในทะเลมืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัดสลับเหตุการณ์มาที่ทะเลมืดอีกครั้งตอนนี้จั่วฟานนั้นพยายามใช้แขนขวาของเขานะครับดันสุดแรงด้วยเสียงดังสนั่นจั่วฟานพยายามปักศัตรูมันเกิดเสียงที่สั่นสะท้านตูม เสียงที่แผ่ซ่านและกระจายไปแม้แต่ในทะเลนี้นั้นทุกอย่างยังคงสั่นไหวคลื่นโมเมนตัมคลื่นกระแทกอาฟเตอร์ช็อคที่เกิดนั้นยาวไปนับพันไมล์ไม่มีที่สิ้นสุดบอกได้เลยว่าลมที่โหมกระหน่ำบวกกับผืนแผ่นดินที่สั่นไหวมันทำให้เกิดพายุสึมันทำให้เกิดคลื่นสึนามิคลื่นยักษ์นั้นได้ปรากฏขึ้นรวมไปถึงถ้ำใต้น้ำและเหล่าวิหารหลายอย่างที่อยู่ ในพื้นดินด้านล่าง ใต้ทะเลนี้นั้นมันก็แตกสลายอย่างต่อเนื่องเนื่องจากแผ่นดินไหวจากการที่จั่วฟานของเราพยายามผลักประตูอันใหญ่มโหฬารนี้นั่นเองในส่วนลึกของก้นทะเลพวกเขา ในส่วนลึกของก้นทะเลตอนนี้นะครับ บอกได้เลยว่ามันทำให้เกิดแผ่นดินแยกแผ่นดินไหวซ้ำแล้วซ้ำเล่าสัตว์วิญญาณระดับต่ำจำนวนมากในเวลานี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพวกมันนั้นไม่เคยเห็นฉากเช่นนี้มาก่อนอดไม่ได้ที่จะว่ายหนีไปยัง ทุกทิศทุกทางด้วยความตื่นตระหนกแต่ถึงกระนั้นนะครับเมื่อหันมามองยังประตูหินขนาดใหญ่ที่อยู่หน้าจั่วฟานนี้นั้นมันยังคงไม่ขยับเขยื้อนไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน เงยหน้าขึ้นนะครับและถอนหายใจออกมาสองสามครั้งในที่สุดจั่วฟานก็รู้แล้วว่าเป็นการยากที่จะสามารถ จัดการเปิดประตูนี้ได้โดยง่าย จั่วฟานของเรากัดฟันแน่นเอาวะลองอีกครั้ง และแล้วจั่วฟานของเราก็ได้ใช้เกียร์สองนะครับปลดปล่อยหมดแม็ก ยากในที่สุดหลังจากถอยออกมาและเดินไปข้างหน้าเพื่อที่จะเสริมแรงผลักมันจั่วฟานกัดฟันและผลักสุดแรงเกิดท้ายสุดแล้วหลังจากครู่หนึ่งจั่วฟานของเราก็มีเพียงแต่เหงื่อไหลเย็นที่ไหลออกมาจากหน้าผากของตัวเองไม่ไหวไม่ไหวแม้ว่าจะพยายามมากแค่ไหนใช้สุดกำลังแล้วประตูหินผาประตูนี้นั้นมันช่าง แน่นหนาเหลือเกินไม่สามารถขยับเขยื้อนเลย มันนั้นมั่นคงเปรียบประดุจดังภูเขาไทชิง ดูเหมือนว่าไม่สามารถทำให้มันขยับได้แม้แต่มิลเดียวชูชิงเฉิงกระวนกระวายใจนะครับอยากที่จะ ไปช่วยจั่วฟานทว่าอย่างไรน่าเสียดายตัวนางนั้นรู้ดีนางนั้นในเวลานี้ด้านสภาพร่างกายยังไงก็อ่อนแอกว่าจั่วฟานอยู่เห็นเห็นถึงแม้ระดับจิตวิญญาณของนางจะอยู่สูงกว่าจั่วฟานการที่จิตวิญญาณผิวเผินนั้นสูงกว่าไม่ได้หมายความว่าระดับพลังกายนั้นจะต้องดีกว่าเสมอไป ตอนนี้นั้นก็เห็นได้ชัดแล้วว่าแขนของจั่วฟานมันทรงพลังมากแค่ไหนแต่ยังไม่สามารถขยับขยินได้ขยับขยื่นหินได้เลยแม้แต่น้อยเพราะฉะนั้นหากนางไปช่วยมันก็คงจะเป็นการเป่าลมนะครับ ไปพัดต้นไม้ใหญ่ซึ่งคงจะไม่มีผลลัพธ์ใดๆนางจึงได้แต่ถอนหายใจในที่สุดนะครับจั่วฟานของเราก็ยอมแพ้เฮ้อ เขานั้นก็ได้ยืดตัวขึ้นยืดเส้นยืดสายกับอาการ เมื่อยที่ตัวเองนั้นได้ผลักประตูแล้วมันไม่สำเร็จในที่สุดหลังจากที่เขายอมแพ้และก็ได้เช็ดเหงื่อบนหน้าของตัวเองเขาพูดอย่างหมดหนทางว่าลืมไปซะเรื่องการเปิดประตูนี้ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของประตูนี้คงจะไม่ใช่สิ่งที่ใครสามารถเปิดหรือสั่นคลอนมันได้เฮ้จั่วฟานแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ ชิงเฉิงมองไปที่จั่วฟานนะครับด้วยความ ชิงเฉิงมองจั่วฟานด้วยความเป็นกังวล พูดต่อในทันทีว่าถ้าเราไม่เปิดประตูนี้ไปจั่วฟานเราจะผ่านประตูแรกไปได้อย่างไรและสามารถกลับออกไปยังโลกภายนอกได้งั้นเหรอจั่วฟานยิ้มนะครับและพูดในทันทีว่าแน่นอนการเปิดประตูการผลักประตูนี้นั้นดูเหมือนว่าคงจะเป็นเงื่อนไขอย่างหนึ่งของการ ก้าวผ่านประตูนี้ไปแต่ในเมื่อเรานั้นไม่สามารถผลักมันออกไปได้ใช่แล้วเราเองก็ต้อง ทำบางสิ่งบางอย่างอย่างที่เขาเคยว่าไม่เอาด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล เช่นนั้นเราก็แค่หลีกเลี่ยงปัญหาที่ยุ่งยากและใช้เคล็ดลับบางอย่างเอ๋เคล็ดลับบางอย่างนั้นเหรอใช่แล้วรอยยิ้มชั่วร้ายนะครับปรากฏขึ้นที่มุมปากของจั่วฟานจั่วฟานไม่รอช้าเดินไปที่ประตูขนาดใหญ่อีกครั้งบัดนี้ดวงตาซ้ายของเขานั้นก็ได้ปลดปล่อยพลังบางอย่างออกมาใช่แล้วครับมันคือเปลวเพลิงสายฟ้าทมิฬสีอ่ามันคือเปลวเพลิงสายฟ้าทมิฬมันนั้นก็ได้พุ่งไปยัง ประตูหินขนาดใหญ่ ตูม ทำลายล้างแผดเผาท้องฟ้า บุ้ม หลังจากที่จั่วฟานนั้นได้คำรามและปลดปล่อยเปลวเพลิงขนาดใหญ่ยิงตรงไปที่ภูผาภูเขาหิน หรือว่าประตูหินอันใหญ่ยักษ์นี้นะครับในชั่วพริบตา ตอนนี้นั้นมันก็ได้เกิดรูขนาดใหญ่ขึ้นประมาณสองเมตรนะครับบนประตูหินใช่แล้วครับมันเปรียบประดุจดังรูหนูที่จะใช้ให้พวกเขานั้นลอดเข้าไปในบ้านของคนอื่นเนื่องจากตัวเองไม่สามารถที่จะ ผลักประตูหรือว่าเปิดประตู อันทรงพลังนี้ได้มีเพียงแต่การใช้กลหรือว่าการใช้เทคนิคขี้โกงนี้เท่านั้นจั่วฟานของเราใช้เปลวเพลิงเลยันที่แผดเผาได้ทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้มาเจาะทะลุประตูที่ขวางหน้านั่นเอง เมื่อเห็นสิ่งนี้นะครับเราสัตว์วิญญาณ เจ้าแห่งท้องทะเลระดับสิบสองต่างก็หวาดกลัวและมองหน้ากันและกันจ้องมองไปที่จั่วฟานโอ้สุดยอดไปเลย สมแล้วที่เป็นสหายของท่านไอเอาไม่เสียแรงที่ ท่านหลอดของเรานั้นชอบชายผู้นี้นานหลายปีแล้วที่ไม่มีผู้ใดเคยเปิดหรือสามารถเข้าไปได้แต่ว่าการที่ใช้วิธีแบบนี้เออข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า นายพลผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเขาจะคิดเช่นไร มันนั้นอาจจะไม่ค่อยถูกใจเขาอย่างแน่นอนก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับในตอนนี้จั่วฟานก็เปิดประตูเข้าไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันในตอนหน้าว่าคนที่ยืนอยู่หลังกำแพงคนที่ยืนอยู่หลังประตูหินผานี้คือใครแต่บอกได้เลยนะครับ ตัวตนที่ทุกคนไม่เคยคาดคิดในที่สุดนะครับเราตำนานก็จะได้มีบทแล้ว หลังจากนี้นั้นของจริง ไม่มีหมูไม่มีอะไรให้มาเชือดเล่น